สวัสดีครับทุกคนพบกับผมนะครับแอมแม็กมีกุศลเช่นเคยนะครับในวันนี้นะครับทาง YouTube โอเคครับวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำวิธีการนะครับลงทะเบียนเพื่อจะเข้าร่วมการทดสอบนะครับเกม PUBG NEWSTATE ในรอบ Alpha Test นะครับรอบที่สองนะครับซึ่งเปิดให้เราทดสอบได้ใน ภูมิภาคเอเชียนะครับรวมทั้ง ประเทศไทยของเราด้วยนะครับผม อ่าวิธีทำนะครับก็ เข้าไปที่ Google นะครับผมสำหรับคนที่ยังไม่ได้ test ยังไม่ได้ลงทะเบียนนะครับ เข้ามาที่ Google Chrome นะครับผม พิมพ์คำว่านะครับ PUBG NEWSTATE นะครับ อ่า PUBG NEWSTATE นะครับ พิมพ์คำว่า PUBG NEWSTATE แล้วก็กด ตกลงค้นหาไปครับ พอเข้ามาหน้านี้นะครับ ให้สังเกตนะครับ ตรงนี้ครับตรงนี้เลยนะครับ ตรงอ่า ที่มีรูปตัว A นะครับ สีเขียวนะครับ ที่อ่า newstate pubg com นะครับ ตัวนี้ครับ PUBG NEWSTATE กดเข้าไปครับผม รอสักครู่รอสักครู่ อ่า มาแล้วนะครับ หัวข้อนะครับ หน้านี้ก็จะ มีนะครับ สมัครเข้าร่วมทดสอบนะครับ อ่า two and alpha test นะครับ ก็คือครั้งที่สองนะครับ ก็กดนะครับตรงสมัครเข้าร่วมทดสอบนะครับผม ตรงนี้นะครับ ถ้าใครเป็นภาษาอังกฤษก็จะจำแถบสีเขียวนี้ไว้นะครับ ก็กดเข้าไปครับผม อ่าปรากฏเข้ามาแล้วนะครับ หัวข้อก็จะมีประมาณนี้ นะครับ การทดสอบ Two and Alpha Test ครั้งที่สองนะครับ ประกาศคัดเลือก ผู้เข้าร่วมทดสอบ นะครับ ยี่สิบหก สิงหาคมเวลา เก้านาฬิกานะครับผมในตามเวลาในประเทศไทยนะครับ ดาวน์โหลดล่วงหน้า ยี่สิบหก สิงหาคมนะครับ เวลา เก้านาฬิกานะครับ หรือ สามโมงเช้านะครับ ยี่สิบเจ็ด สิงหา นะครับ เวลาเที่ยงนะครับ สิบสองนาฬิกาตามเวลาในประเทศไทยนะครับ ให้ดาวน์โหลดนะครับผม ช่วงเวลาของการทดสอบนะครับ คือวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหานะครับ เวลาเที่ยงนะครับ สิบสองนาฬิกานะครับ วันที่ ยี่สิบเก้า นะครับ สิงหาคม อ่า สิบแปดนาฬิกาตามเวลาในประเทศไทยนะครับ ภูมิภาคในประเทศนะครับ ภูมิภาคการทดสอบนะครับ ก็จะมีประเทศไทย บาห์เรน กัมพูชา อียิปต์อะไร ก็แล้วแต่นะครับ ที่แน่ๆมีประเทศไทยด้วยนะครับผม วิธีสมัครก็คือเนี่ยปัดขึ้นมานะครับ สมัครเพื่อเข้าทดสอบกดเข้าไปครับผม มันก็จะเลื่อนขึ้นมานะครับ มันจะมี สาม ช่องให้เราติ๊กนะครับ แต่มันบังคับให้เราติ๊กช่องบนนะครับ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็ติ๊กไปนะครับ ตอนนี้ผมแปลภาษาไทยของท่านอาจจะเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ก็ไม่แน่นะครับ กดติ๊กตัวนี้ครับผม อ่า พอติ๊กแล้วนะครับ มันก็จะเห็นแถบเหลืองๆข้างล่างครับผม มันจะมีสมัครเพื่อเข้าทดสอบนะครับสำหรับ iOS นะครับ พวก iPhone ระบบ iOS นะครับ แล้วก็ข้างล่างนะครับ ในระบบ Android นะครับผม มือถือ Android ทั่วๆไปนะครับ ถ้าท่านใช้อะไรก็กดตรงนั้นนะครับ อ่า สมมติ สมมติว่าผมจะเข้าไปที่ Android ผมก็กดที่ Android นะครับ ผมใช้ Android อ่า พอกดเข้ามานะครับ การสมัครทดสอบนะครับ หนึ่ง กรุณาอ่านประกาศด้านล่างก่อนสมัครนะครับ คุณต้องใช้อุปกรณ์นะครับที่มีระบบปฏิบัติการ Android หกจุดศูนย์ และ แรม สอง กิกขึ้นไปจึงจะเข้าร่วม หากอุปกรณ์ของคุณไม่ผ่านคุณสมบัติขั้นต่ำ คุณอาจสมัครเข้าร่วมทดสอบนะครับ To an Alpha Test ไม่ได้นะครับ สอง ระบุอีเมลนะครับที่คุณใช้ใน Google Play นะครับ อีเมลที่จะเป็นอีเมลที่ใช้ในการเข้าร่วมทดสอบ To an Alpha Test นะครับ มันจะให้พวกเรานะครับใช้อีเมลนะครับผม อีเมลที่เราต้องการจะเข้าร่วมทดสอบนะครับ ก็ระบุอีเมลนะครับ เข้านะครับตรงนี้เลยนะครับ หากระบุอีเมลไม่ถูกต้องคุณจะสมัครเข้าร่วมทดสอบไม่ได้นะครับ ก็ให้เราติ๊กเข้าไปตรงนี้นะครับ แล้วก็พิมพ์นะครับ ใส่อีเมลนะครับ ใส่อะไรเข้าไปก็ได้นะครับ ผมได้ผมได้สมัครไปแล้วนะ ก็ใส่ตรงนี้ครับผม กดเข้าไปครับอีเมลของท่านนะครับผม พอใส่อีเมลเสร็จแล้วก็ให้ทำการกดคำว่าสมัครครับผม สมัครตรงนี้เลยนะครับ ข้างล่างสีดำแถบสีดำครับผม กดคำว่าสมัครได้เลยนะครับ แค่นี้ก็เสร็จนะครับผม อ่า พอสมัครเสร็จนะครับเราก็รอนะครับ รอ รอทดสอบนะครับ ว่าเราได้เข้าร่วมหรือเปล่านะครับ ก็ประมาณวันที่อ่า ยี่สิบหก สิงหานะครับ สามโมงนะครับ ดาวน์โหลดตัวเกมล่วงหน้านะครับ อ่า ยี่สิบเจ็ด สิงหาเวลาเที่ยงนะครับ ก็เขาจะให้ดาวน์โหลดล่วงหน้าในวันที่ ยี่สิบหก สามโมง อ่า ถึง ยี่สิบเจ็ด สิงหาเที่ยงนะครับ ช่วงเวลาการเล่นก็ก็ประมาณวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตอนเที่ยงนั่นแหละนะครับผม ถึง ยี่สิบเก้า สิงหา อ่า เวลา สิบแปดนาฬิกาตามเวลาในประเทศไทยนะครับ ก็คือให้เล่นนะครับ ประมาณ สาม วันนะครับ ยี่สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบเก้า นะครับ เขาจะเปิดให้ทดสอบ สาม วันนะครับผม ก็ใครที่อยากจะเข้าไปทดสอบเล่นนะครับ อ่า PUBG NEWSTATE ในครั้งที่ สอง ก็เข้าไปทดสอบเล่นกันได้นะครับผม โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับคงมีแค่นี้นะครับ ถ้าใครชื่นชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่อง iMac บีกุศลด้วยก็แล้วกันนะครับ มีอะไรแนะนำ อ่าวิธีต่างๆ ก็จะมาแนะนำมาบอกในช่องนี้นะครับผม สำหรับวันนี้คงมีแค่นี้พบไปพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ